สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะยังกะแล้วเชียวว่าถ้าดิฉันพูดถึงเรื่องที่ไอ้ไหลออกมาอวดคดีแพะฟ้องแล้วเดี๋ยวจะต้องมีพวกดอกๆทั้งหลายเอามาพูดต่อค่ะ ค่ะก็ตามไปดูกันที่ช่องของดอกกระทือพัทยานะคะ และก็ตามที่คาดไว้ค่ะคนที่ไปป้อไปวนไปเวียนก็คือคุณสุชาดาคชรินทร์นั่นเองนะคะ ก็ไปแสดงภูมิรู้หลังจากที่ได้ถูกสถาปนาว่าไปทำงานเป็นเสมียนทนายไป มีความรู้ความสามารถจนสามารถเขียนร่างฟ้องอย่างงู้นอย่างนี้คือทำแทนทนายได้ว่างั้นเถิดนะคะก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปมีความสามารถขนาดนี้แต่ก่อนยังจะคอยมาถามข้อกฎหมายแล้วบอกว่าเถียงกับพี่ชายที่เป็นตำรวจจะได้เอาไปสู้เพื่อให้จะรู้ข้อกฎหมายทีนี้เนี่ย เรื่องมันเริ่มมาจากเดี๋ยวจะลืมไปค่ะคือแน่นอนที่สุดเมื่อไหร่ที่รถพัทยาเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับดิฉันแล้วต้องไปเกี่ยวกับไอ้หลายคนที่ต้องไปป้ออยู่อีกคนหนึ่งก็คือ สุพรรณีนะคะหรือ fucking ก้อยของเรานั่นเองก็จะไปป้อไปอย่างนู้นอย่างนี้ ยานจะทำให้ทนายถูกฟ้องอะไรคือแล้วแต่ fucking ก้อยเลยนะคะแล้วแต่ fucking ก้อยแต่ว่าเมื่อไหร่ fucking ก้อยจะไปหาทนายตั้มคะลูกนอกไส้อวดมานี่เกือบปีแล้วนะคะว่าจะให้ fucking ก้อยไปหาทนายตั้มเพราะบ้านของ fucking ก้อยอยู่ใกล้กับสำนักงานทนายตั้ม แล้วก็จะให้ไปคุยไปขอถ่ายคลิปเพื่อจะให้ทนายตั้มยืนยันว่าได้ตัดญาติขาดมิตรตัดสวัสดิ์กับดิฉันเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะไปคะรอดูคลิปอยู่นะจ๊ะ fucking ก้อยอย่าให้ลูกนอกไส้อวดแล้วต้องมาขายหน้าขายตาว่าพูดแต่ละอย่างไม่เคยทำได้จริงทีนี้เนี่ยอย่างที่ไอ้ไหลออกมาพูดว่าอ๋อคดีแพ้ประทับรับฟ้องแล้วนะครับซึ่งดิฉันก็ชี้แจงว่าคดีแพ้เนี่ย ถ้าคุณทำเป็นคดีอาญาได้ คุณแจ้งความไปแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปฟ้องตรงแต่เป็นเพราะว่าคุณไปแจ้งความ แล้วมันเข้ากับเป็นคดีแพ่งว่าผิดสัญญาทางแพ่งตำรวจเขาก็ได้บอกมาแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นไอ้ไหลก็มางุ้งงุ้งงิ้งงิ้งอยู่แล้วว่า ถ้าจะต้องฟ้องแพ่งฟ้องตรงฟ้องคือถ้าฟ้องแพ่งมันต้องฟ้องตรงอยู่แล้วค่ะมันไม่มีการผ่านทนายของแผ่นดินอย่างเด็ดขาด ตำรวจทำได้อย่างมากก็คือเรียกไปคุยว่าจะตกลงกันได้ไหมก่อนที่มันจะไปไกลให้เป็นคดีลกศาล ไอ้ไหลไปแจ้งความไว้ในลักษณะว่าเป็นความแพ่ง มีหลายคนที่ไม่รู้ประสานะคะไปแจ้งความแล้วปรากฏว่ามันเป็นความแพ่ง จากนั้นพอจะไปฟ้องตรงแทนที่จะไปฟ้องแพ่ง ก็ดันไปฟ้องให้เป็นคดีอาญาพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บมีหลักฐานว่าเคยไปแจ้งเป็นแพ่งไปแล้วคดีนี้จริงๆมันเป็นแพ่ง แล้วไปฟ้องให้เป็นอาญาก็ อิบอายค่ะอิบอาย ทีนี้ถ้าเป็น ฟ้องตรงคดีอาญามันต้องเริ่มจากไต่สวนมูลฟ้องนี่ยังไม่มีการไต่สวนมูลฟ้องอะไรเลย ถ้าจะมีการไต่สวนมูลฟ้องนะคะ ว่าประทับรับฟ้องแล้วไต่สวนมูลฟ้อง อย่างน้อยทางฝ่าย คนที่ตกเป็นจำเลยเขาจะได้รับหมายค่ะเขาจะไปหรือไม่ไปมันอีกเรื่องหนึ่งแต่เขามีสิทธิ์ที่จะแต่งทนายไปนั่นก็คือว่าคดีที่อะไรมันพูดมันไม่ได้ฟ้องตรงเป็นคดีอาญาแต่เป็นการฟ้องแพ่ง การฟ้องแพ่งไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง ไปฟ้องแล้วเขาก็รับเดี๋ยวเขาจะส่งหนังสือไป ให้กับคนที่ถูกฟ้องซึ่งคนที่ถูกฟ้องก็แล้วแต่รูปของคดีที่สามารถที่จะว่า ส่งเอกสารรวบรวมเอกสารข้อมูลอะไรทั้งหมดแล้วก็ ส่งไปชี้แจงได้เลย แต่ในคดีที่ฟ้องอันนี้ผิดสัญญาทางแพ่งอันเนี้ย ไว้รอให้ศาลเรียกแล้วก็ขึ้นไปยื่นเอกสารตอนนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยผู้รู้ทั้งหลายโดยเฉพาะคุณสุชาดาคชรินทร์เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นไปพิมพ์ว่าอะไรเอ่ย ไปพิมพ์ไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ ฟ้องยักยอกแบบนี้เป็นความผิดอาญาและมีความรับผิดทางแพ่งด้วยเขาเรียกคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญา เขาไม่ได้ฟ้องยักยอกนะคะเพราะถ้าฟ้องยักยอกมันเป็นความอาญาอย่างเดียวค่ะ ถ้าฟ้องยักยอกเนี่ยนะคะ ยักยอกทรัพย์เนี่ยมันจะเป็น ความผิดตามมาตรา352นะคะ อาญาค่ะยักยอกทรัพย์เป็นคดีอาญา เป็นปวิอาญามาตรา352เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปฟ้องว่าเป็นแพ่งควบอาญาอาญาควบแพ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะแต่คดีอาญาทุกคดีนะคะ มันมีสินไหมมันมีการชดเชยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี คดีทางแพ่งตามมานั่นก็คือมีการชดเชยทางแพ่งอย่างคดีน้องชมพู่เห็นไหมคะ เป็นคดีอาญาและพอจะฟ้องสินไหม ก็จะมีแพ่งเข้าไปร่วมด้วย ซึ่งสามารถร่วมกันไปได้เลยหรือแยกกันก็ได้คดีหมิ่นประมาททุกอันบางคนเดี๋ยวจะฟ้องอาญาไม่มีท้ายฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง แต่พอ ตัดสินว่าผิดจริงมีความผิดแล้ว บางคนก็ไปยื่นแพ่งต่อคดีของทนายตั้มบางคดี ฟ้องอาญาอย่างเดียวก่อนพอชนะอาญาแล้วก็ไปตั้งแพ่งเรียกค่าเสียหาย ตรงนี้มันมีอยู่นะคะแต่ดิฉันไม่รู้ว่าคุณสุชาดาไปเอามาจากไหนนะไปเอามาจากไหนที่มาบอกว่า ไอ้ยักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องอาญามันไม่ใช่ค่ะยักยอกทรัพย์เป็นความผิด อาญาไม่ใช่ความผิดทางแพ่งนะคะ มันไม่ใช่ค่ะคดีแพ่ง เกี่ยวเนื่องกับอาญาในคดีแพ่งทุกคดีจะไม่มีโทษจำคุกยกเว้นคดีเช็คค่ะ ยกเว้นเรื่องคดีเช็คถึงจะมีโทษจำคุก คือคุณสุชาดาก็บอกว่าป้าไม่รู้กฎหมายเบื้องต้นหรือยังไงพูดแบบไม่รู้คนที่เขาคิดว่าป้ารู้ก็จะจำแบบผิดๆนะคะ ป้าไม่รับผิดชอบต่อ FC ผีบ้าเลยแล้วคุณสุชาดาล่ะคะคุณเคยรับผิดชอบอะไรกับสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูดบ้างไหม352ยักยอกทรัพย์เนี่ยเป็น มาตราความผิด ทางอาญานะคะ ไม่ใช่ทางแพ่งค่ะ มันไม่ใช่เลย คดียักยอกทรัพย์คือคดีที่โจทยื่นฟ้องว่าจำเลย ในความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งจะมีความผิดอยู่ในมาตรา352ระบุว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของ ผู้อื่น หรือผู้อื่นร่วมเป็นเจ้าของอยู่ด้วยเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตน หรือบุคคลที่3โดยทุจริตจะถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์และเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องนำไปสู่ขบวนการดำเนินคดียักยอกทรัพย์ต่อไปเพราะฉะนั้นยักยอกทรัพย์เป็น คดีอาญานะคะมันไม่ใช่แพ่งเกี่ยวอาญาไม่ใช่อะไรอย่างที่คุณพยายามที่จะอวดภูมิ อะไรกันนี้เลย ไอ้ไหลได้ไปแจ้งความเอาผิดแล้วแต่ตำรวจแนะนำว่านี่มันเป็นความผิด ทางแพ่งเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งเพราะไหลไปแจ้งความว่าสาวิตรีตกลงนี่คือสัญญานะคะตกลงซื้อแพะแบบเงินเชื่อกับไอ้ไหล ขายได้เมื่อไหร่ตกลงกันว่าขายได้เมื่อไหร่ค่อยเอาเงินมาให้ไอ้ไหลไอ้ไหลเรียกราคาครึ่งหนึ่งของราคาที่ตัวเองซื้อมาคือ 75,000 ไอ้ไหลเรียก 70,000 แค่นี้ก็พลาดแล้ว ครึ่งหนึ่งตรงไหนคะนี่คือข้อมูลที่ไอ้ไหลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีแจ้งเอาไว้มี ทุกอย่างถ้าไอ้ไหลไปแจ้งความไปฟ้องตรงเป็นคดีอาญา จบเลยค่ะ แค่เอาเรื่องราวบันทึกที่วันนั้นมีการไปตกลงกันพูดจาอะไรยังไงขึ้นไปยื่นก็จะเห็นว่าคดีนี้ ตัวที่อ้างตัวเป็นผู้เสียหายเนี่ย ได้ไป ร้องให้เป็นคดีแพ่งก่อนแล้ว แล้วย้ายมาทำอาญาเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่าทนาย ของไอ้ไหลไม่ใช่ทนายโง่ไม่ใช่คนโง่ท่านย่อมรู้ว่าคดีนี้ต้องไปทางแพ่ง จึงได้ฟ้องแพ่งให้ ดังนั้นจึงไม่มีการไต่สวนมูลฟ้องจะไม่มีคำว่าประทับรับฟ้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทางคดีแพ่งมันจะไม่มีตรงนี้เดี๋ยวถึงวันนัดวันอะไรก็จะไปกันในชั้นเบื้องต้น แน่นอนที่สุดเรื่องอย่างนี้มันไกล่เกลี่ยกันได้นะคะผิดสัญญาทางแพ่ง ถ้าศาลมองว่ามีการมีสัญญาตรงนั้นจริงศาลก็อาจจะไกล่เกลี่ยว่าคุณชดใช้ให้เขาหรืออะไรยังไงก็ว่าไปแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะเป็นนัดชี้สองสถาน ว่าตกลงจะเอายังไง จะฟ้องกันแล้วก็จะต้องมีนัดสืบพยานนัดนั่นนัดนี่มากันให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคดีที่ไอ้ไหลฟ้องเป็นคดีแพ่งค่ะ ไม่มีความผิดทางอาญาอย่างแน่นอนหนึ่งละสองก็คือคดีแพ่งจะต้องชดใช้ความเสียหายตามจริง สมมุตินะคะ ว่าศาลมองว่า อย่างน้อยแม้ว่าจะเป็นการเอา แพะไปฝากเลี้ยง ถ้าคุณเอาของเขาไปขายเขาก็ควรจะได้ บางส่วนบ้างโดยที่ต้องหักว่าสมมติขายได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องหักว่าเลี้ยงดูมา1 ปีค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูมันเท่าไหร่ ถ้าเงินที่เหลือจากการขายก็ต้องคืนให้เจ้าของไปถ้ามันไม่เหลือ ก็ต้องต่างคนต่างรับผิดชอบตรงนั้นไปจริงไหมคะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าขายแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ได้กำไรเพราะว่า ระหว่าง1 ปีที่เลี้ยงดูมาให้เนี่ยสาวิตรีก็มีค่าใช้จ่าย ตรงนั้นนั่นแหละค่ะแล้วมันไม่มีเหตุการณ์ใดเลยที่ ตัวไอ้ไหลเองอ้างว่าขายแพะให้กับสาวิตรีไม่มีตรงนั้นไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ย ไอ้เรื่องความผิดสัญญาทางแพ่งเนี่ยสัญญามันมีไหมตรงนั้นล่ะค่ะ ถ้าคุณไม่มีสัญญาแล้วคุณจะไปฟ้องเขาได้ยังไงว่าผิดสัญญาทางแพ่งคุณตกลงอะไรกันไว้ยังไงมันใช่ผิดสัญญาทางแพ่งไหม มันไม่น่าจะใช่ค่ะ แต่พอคุณไปแจ้งความผิดไว้แล้วมันก็ต้องเป็นไปตามขบวนการแบบนี้ อย่างดีที่สุดก็คือต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างจ่ายคุณจ้างทนายมาคุณก็จ่ายของคุณ คุณจ้างทนายมาคุณก็จ่ายของคุณ คดีนี้ ศาลอาจจะมองว่าก็คือต้องแบ่งกันครึ่งครึ่ง แบ่งกันครึ่งครึ่งค่าแพะไอ้ไหลเท่าไหร่ค่าเลี้ยงดูของสาวิตรีเท่าไหร่ ถ้าของสาวิตรีมากกว่าไอ้ไหลก็ต้องมาจ่ายให้กับสาวิตรี <laughs> ดิฉันกะอยู่แล้วเชียวว่าเดี๋ยวพวกผู้รู้ทั้งหลายจะต้องเอาออกมาพูดเอาออกมานั่นมานี่โดยเฉพาะคุณสุชาดาซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นเสมียนทนายที่สำนักงานไหนนะคะการออกมาพูดแบบนี้ว่ายักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาเท่านี้ก็อิบอายแล้วล่ะค่ะบอกเลยค่ะเท่านี้ก็อิบอายจริงๆค่ะ แล้วคำว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับอาญาเนี่ยนะคะเอาจริงๆแค่คดีหลักของน้องชมพู่ ก็ใช้เป็นตัวอย่างได้ก็คือมีคดีอาญาขึ้นมาก่อน พอศาลตัดสินแล้วว่าคนนี้มีความผิดจริงคดีแพ่งที่เรียกค่าเสียหายหลังจากคดีอาญาเราเรียกคดีแพ่งอันนี้ว่าแพ่งเกี่ยวเนื่องกับอาญาแต่ไม่ใช่เป็นคดีแพ่งตั้งต้นแล้วจะเอาความผิดทางอาญาถัดจากคดีแพ่งอันนี้ไม่ใช่นะคะ ยกตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่ก็คือว่า เราขับรถชนคนเขาบาดเจ็บเสียหายนะคะเรามีความผิดทางอาญา จากนั้นถ้าอาญาเรารับผิดเรียบร้อยแล้วผู้เสียหายก็จะสามารถ ทำคดีแพ่งต่อเรียกเงินค่ารักษาค่าสินไหมค่าเสียหายจากเราได้คดีแพ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากคดีอาญาคือคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องจากอาญาแต่คดีแพ่งไม่ได้เป็นคดีนำคดียักยอกทรัพย์ตามที่สุชาดาจะพยายามอธิบายเนี่ยมันต้องตั้งคดียักยอกก่อนนะคะเป็นคดีอาญาก่อน ถ้าชนะคดีอาญายักยอกแล้วถึงจะเรียกค่าเสียหายได้ แต่คดีที่ไอ้ไหลไปฟ้องตรงเนี่ยมันไม่ได้เป็นคดีอาญาเพราะถ้าไอ้ไหลเอาคดีนี้ไปฟ้องเป็นอาญาว่ายักยอกทรัพย์ มันต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องและศาลจะไม่ประทับรับฟ้องถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณไปแจ้งความเขา เป็นความผิดทางแพ่งก่อน ตรงนี้จบเห่ดังนั้นสิ่งที่ไอ้ไหลไปฟ้องคือฟ้องแพ่ง ฟ้องความผิดทางแพ่งค่ะ ถ้าฟ้องยักยอกทรัพย์จะเป็นความผิดทางอาญา แล้วถ้าแพ้คดีจำเลยแพ้คดีถึงจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งต่อได้ แต่สิ่งที่ไอ้ไหลไปฟ้องนี่คือฟ้องแพ่งโดยตรง ฟ้องเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งตามที่ตำรวจแนะนำค่ะสุชาดารู้ไว้ด้วยนะคะฟักกิ้งก้อยเองรู้ดีอยู่แล้วออกมาโกหกทำไมคะ แล้วการที่ดอกกระทือมาบอกว่าเธอก็ จ่ายเงินค่าทนายให้กับลูกนอกไส้กระซีจะได้ไม่ต้องมาอิจฉาดิฉันจะไปอิจฉาผู้หญิงแก่ที่เอาเงินบำนาญของผัวมาล้างผลาญเลี้ยงดูคนหนุ่มอย่างไอ้ไหลทำไมคะ พ่อหมอบอกว่ายังไงไอ้ไหลจะสูบจนหมดบัญชีค่ะ เตรียมตัวหมดตูดนะก้อย